วันนี้นะคะเราจะเรียนในเรื่องของประเทศเพื่อนบ้านของเรานะคะ ในที่นี้ประเทศเพื่อนบ้านในที่นี้คือสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชน ลาวนะคะหรือเราเรียกสั้นๆว่าประเทศลาวนะคะ ประเทศลาวกับไทยได้ชื่อว่าเป็นบ้านพี่เมืองน้องเพราะหนึ่ง อ่ะมีพรมแดนบางส่วนติดกันนะคะบางส่วนมีแม่น้ำโขงกั้นอยู่นะคะ แต่เมื่อไหร่พอถึงหน้าแล้งนะคะที่มีน้ำโขงลดลงนะคะประเทศไทยกับลาวสามารถเดินข้ามไปหากันได้ และที่สำคัญในปัจจุบันนะคะ มีด่านข้ามประเทศลาวหรือว่ามีสะพานข้ามแม่น้ำโขงไปลาวนะคะอยู่หลายที่นะคะเอาอยู่สองที่แล้วหนึ่งอยู่ที่ประเทศเอาอยู่ที่จังหวัด หนองคายใช่ไหมคะมีอยู่ที่หนองคายมุกดาหารก็มีอุบลราชธานีก็มีนะคะทำให้การเดินทางสะดวกสบายนะคะ ทีนี้นะคะในเขตของประเทศลาวนะคะที่มีดินแดนติดกับประเทศไทยทางฝั่งจังหวัด อุบลราชธานีนะคะแล้วก็ขึ้นไปที่ มุกดาหารเลยขึ้นไปที่นครพนมนะคะไปที่บางส่วนของบึงกาฬแล้วก็ขึ้นไปทางภาคเหนือนะคะมีอยู่ในส่วนหนึ่งของเชียงใหม่บ้างนะคะอ่ะทีนี้นะคะเดี๋ยววันนี้เราจะเข้าสู่อ่าการเรียนรู้ในเรื่องของประเทศลาวได้ลึกขึ้นนะคะ ระหว่างที่เรียนนะคะเมื่อคุณครูมีคำถามเด็กๆเปิดไมค์คุยกันนะคะตอบคุณครูนะคะหนึ่งเป็นการเช็คว่าเด็กๆเข้าใจหรือไม่เข้าใจนะคะแล้วสองเป็นการโต้ตอบการแสดงความคิดเห็นซึ่งกันและกันนะคะ อ่ะทีนี้มาดูนะคะ ประเทศลาวนะคะชื่อเต็มว่าสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะคะ ทีนี้ไปดูว่า ปัจจุบันประเทศไทยปกครองด้วยระบบอะไรนะคะปัจจุบันนี้ประเทศไทยปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยนะคะอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขภายใต้รัฐธรรมนูญนะคะทีนี้ลาวล่ะคะ ลาวใช้ระบบการปกครองแบบไหนนะคะ คำตอบก็คือ ลาวใช้ระบบการปกครองแบบสังคมนิยมคอมมิวนิสต์นะคะ คำว่าคอมมิวนิสต์นั่นหมายถึงอำนาจสูงสุดอยู่ที่ผู้นำนะคะประชาชนนะคะยังไม่ค่อยมีอิสระเสรีเต็มที่ในการประกอบอาชีพ นะคะ ถ้า เราเปรียบเทียบว่าระบอบสังคมนิยมคอมมิวนิสต์นะคะกับประเทศไทย ในสมัยหนึ่งอ่านานแล้วแหละตั้งแต่สมัยสุโขทัยมานะคะ สุโขทัยแล้วก็มาอยุธยา รูปแบบการปกครองของไทยในสมัยนั้นคล้ายๆกับคอมมิวนิสต์ แต่สมัยนั้นเราเรียกว่าการปกครองแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์นะคะ นั่นหมายถึงอำนาจเด็ดขาดอยู่ที่ผู้นำเพียงผู้เดียว ไม่มีการกระจายอำนาจ ไม่มีระบบรัฐสภา ไม่มีกฎหมายรองรับที่เป็นทางการเข้าใจไหมคะคำว่าคอมมิวนิสต์เนาะทีนี้ต่อไป ไปดูว่าลาวนะคะ สัญลักษณ์อันนี้พระธาตุของลาวนะคะ ลาวตั้งอยู่บริเวณใดของประเทศไทยนะคะเอาเด็กๆดูนะคะ ลาวอยู่บริเวณไหนจังหวัดไหนบ้างที่ติดกับประเทศลาวในส่วนหนึ่งก็ อยู่ในเขตแดนของประเทศ นครราชสีมาตรงที่คุณครูนี้กากบาทไว้นะคะ แล้วก็ขอเปลี่ยนสีก่อนจะได้แตกต่างเนาะ ขอเป็นสีเขียวนะคะ พื้นที่บางส่วนของอ่าวโคราชไล่ขึ้นมานะคะจังหวัดอุบลราชธานีนะคะติดกับลาวเต็มๆเลย ไล่ขึ้นไปอีกที่จังหวัด นครพนมนะคะ นครพนมก็มีเขตชายแดนติดกับลาวเต็มๆ ตามมาด้วยหนองคายนะคะหนองคายก็ จะมีชายแดนติดกับลาวเลยนะคะ ขึ้นไปอีกนะคะ มีอยู่ปลายๆบางส่วนของจังหวัดพะเยานะคะเชียงรายนะคะ ทีนี้พอเรามาดูนะคะจังหวัดโคราชหรือนครราชสีมา มีพื้นที่ติดกับลาวอยู่ในเขตของเมืองจำปาสักนะคะจำปาสัก ส่วนจังหวัดอุบลราชธานีจะมีชายแดนที่ติดกับปากเซนะคะของประเทศลาวนครพนมนะคะจะติดกับ ท่าแขกแล้วก็ใกล้กันกับสุวรรณเขตของลาว ส่วนหนองคายจะติดกับปากซัน นะคะ แล้วก็ไม่ไกลจากลาวนะคะเฉียงเหนือขึ้นไปนะคะอ่าหนองคายก็จะอยู่ใกล้กันกับเมืองอ่านครเวียงจันทร์นะคะ ทีนี้คุณครูนี้ขอลบตรงนี้ก่อนนะคะแป๊บนึง ให้อ่าสิ่งสำคัญให้เด็กๆจำชื่อจังหวัดที่มีพรมแดนติดกับประเทศลาวไว้ด้วยนะคะ ทีนี้มาดูต่อไปนะคะ ทีนี้มาดูนะคะ เมืองหลวงของเราชื่อว่า เวียงจันทร์ เมื่อกี้คุณครูนี้พูดแล้วว่าจังหวัดไหนของไทยที่อยู่ใกล้กับ เมืองเวียงจันทร์ของเรา จังหวัดไหนคะ หนองอะไร หนองคายใช่ไหมคะ อ่า ใช่นะคะ อ่า เมืองหลวงชื่อว่าเมืองเวียงจันทร์นะคะ ทีนี้มาดูลาวมีเนื้อที่ทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ ประเทศลาวมีเนื้อที่ทั้งหมด สองแสนสามหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ตารางกิโลเมตรนะคะ ทีนี้มาดูขนาดประชากร ลาวมีประชากรทั้งหมด เจ็ดจุดหนึ่ง ล้านคนนะคะ ทีนี้มาดู ภาษาทางราชการของประเทศลาวนะคะ ลาวใช้ภาษาลาวเป็นภาษาทาง ราชการนะคะ เหมือนกับคนไทยใช้ภาษาไทยเป็นภาษากลางหรือภาษาทางราชการนะคะ ในส่วนหนึ่งประเทศลาวเขาก็จะมีชนเผ่าหรือว่าภูมิภาคแยกออกไป สำเนียงบางสำเนียงมันก็จะมีแตกต่างกันไปเหมือน ประเทศไทยใช่ไหมคะ สำเนียงของคนเหนืออีกแบบนึง คนอีสานแบบนึง คนใต้อีกแบบนึงใช่ไหมคะ แต่เมื่อทุกคน ใช้ในการสื่อสารกันทุกคนก็จะใช้ภาษาไทยลาวเหมือนกันนะคะ ทีนี้มาดูนะคะ สกุลเงินนะคะลาวใช้สกุลเงินคือ กีบ นะคะจำไว้ว่า สกุลเงินของเราก็คือกีบ ภาษาที่ใช้ทางราชการก็คือลาวนะคะ ลักษณะของเครื่องแต่งกายนะคะ ผู้ชายผู้ชายก็จะแต่งกายคล้ายๆกับ ไทยบ้างนะคะ แต่ในส่วนของผู้หญิงนะคะ ก็จะมีเป็น เสื้อแขนกระบอกนะคะ แล้วก็ ใช้ผ้าซิ่นผ้านุ่งนะคะ แต่ลักษณะเด่นของผ้าซิ่นของผู้หญิงลาวก็คือเขาจะมีชายผ้าถุง หรือชาวบ้านเรียกว่าตีนซิ่นนะคะ ผ้าถุงคือซิ่นนะคะอ่ะมันจะมีลักษณะเด่นนะคะ ทีนี้ต่อไปนะคะ มาดูที่ประวัติความเป็นมาของประเทศลาว ทีนี้ลาวนะคะ เท่าที่บันทึกหลักฐานได้ก็คือ มีพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชนะคะเป็นผู้สถาปนานะคะ เดิมลาวอยู่ เป็นอาณานิคมนะคะ เป็นอาณาจักรล้านช้างล้านช้างก็คือในส่วนหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่นะคะ และเคยเป็นเมืองขึ้นหรือว่าอยู่ภายใต้อำนาจของพม่าแล้วก็อยุธยา นั่นคือสมัยในประวัติศาสตร์สมัยในอดีตใช่ไหมคะ พอหลังจากก้าวข้ามในช่วงของสมัยประวัติศาสตร์เสร็จแล้วนะคะ เมื่อมีสงครามโลกครั้งที่สองเกิดขึ้นนะคะ ลาวได้ตกเป็นอาณานิคมหรือเมืองขึ้นของประเทศ ฝรั่งเศสนะคะ และได้รับเอกราชเมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด นะคะหลังสงครามโลกครั้งที่สองจบลงนะคะ เราจึงมีประเทศที่เป็นของตัวเองแบบเต็มๆนะคะ ธงชาติของประเทศลาวนะคะมีแดงน้ำเงินนะคะแล้วก็มีจุดสีขาวอยู่ตรงกลางนะคะ เมื่อก่อนลาวก็มีการปกครองด้วยระบอบกษัตริย์นะคะ ทีนี้ต่อมา มาดูที่เรื่องรูปแบบการเมืองการปกครอง ลาวปกครองด้วยระบอบคอมมิวนิสต์นะคะ มีประธานประเทศเป็นประมุข มีนายกรัฐมนตรี ดำรงตำแหน่งพรรคคอมมิวนิสต์นะคะและก็เป็นหัวหน้าของรัฐบาลนะคะ บริหารนโยบายตามแบบพรรคคอมมิวนิสต์นะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับไทย ไทยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะคะ มีนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้ารัฐบาลนะคะและก็ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย นะคะ ภาพที่เห็นนี้ก็คืออาคารรัฐสภาของลาวนะคะ ทีนี้ต่อไป อาคารรัฐสภานี้นะคะ อยู่ในกรุงเวียงจันทร์หรืออยู่ในเมืองหลวงของลาวนั่นเอง ทีนี้มาดูด้านสภาพทางสังคมนะคะ ลาวได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่ยังคงรักษาเอกลักษณ์และวัฒนธรรมไว้ได้อย่างเหนียวแน่นนะคะ และประเทศลาวนะคะจะยึดถือคำสั่งสอนนะคะหลักธรรมของศาสนาพุทธเป็นอย่างดีนะคะ ทำเมื่อมีการอนุรักษ์รักษาวัฒนธรรมประเพณีไว้ นั่นหมายถึงในส่วนหนึ่งธรรมชาติก็ได้ผลประโยชน์ไปด้วยนะคะ เพราะคนลาวเขาจะมีความรู้สึกว่าธรรมชาติคือส่วนหนึ่งของชีวิตของเขานะคะ เมื่อทำลายธรรมชาติก็เท่ากับทำลายชีวิตของเขาในส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ แต่ในปัจจุบันก็มีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะคะ ทีนี้ดูในด้านสังคมด้านอื่น นะคะ รัฐบาลของลาวนะคะ เน้นการขจัดปัญหายาเสพติดนะคะ แล้วก็มีการรณรงค์นะคะ ไม่ให้ประชาชนหันไปปลูกฝิ่นนะคะ เหมือนกับในหลวงรัชกาลที่เก้าใช่ไหมคะ ที่มีการรณรงค์แล้วก็พา คนไทยภูเขาที่อยู่บนภูเขานะคะ เลิกการปลูกฝิ่นแล้วหันมาทำการเกษตรทดแทนนะคะทำให้ปัญหายาเสพติดของไทยก็ลดลงไปเยอะแล้วก็ คนไทยที่อยู่ตามภูเขาก็มีอาชีพเพิ่มขึ้นนะคะ และหลักการต่อไปนะคะ รัฐบาลของเรามีการแก้ปัญหาในเรื่องของโรคเอดส์ ภัยธรรมชาติ และความไม่รู้หนังสือของประชากรนะคะ นั่นหมายถึงในประเทศลาว ก็มีการเรียนหนังสือในโรงเรียนเหมือนกันนะคะ ปัจจุบันโรงเรียนของลาวก็ได้ขยายนะคะ แล้วก็มี มหาวิทยาลัยแล้วนะคะ ทีนี้ต่อไป ไปดูทางฝั่งทางด้านของเศรษฐกิจ นะคะ ลาวมีการปฏิรูประบบเศรษฐกิจนะคะ โดยใช้เศรษฐกิจเสรีการตลาด แต่คำว่าเสรีการตลาดในที่นี้หมายถึงเป็นการเสรีแบบคอมมิวนิสต์นะคะ นั่นหมายถึง กิจการอะไรที่เป็นสาธารณูปโภคของประชาชน จะต้องดำเนินการโดยรัฐบาลเท่านั้น คำว่าสาธารณูปโภคนั่นหมายถึงเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนในประเทศ เช่น การไฟฟ้า การประปา โทรศัพท์ โทรเลข ถนนหนทาง ใช่ไหมคะ ระบบสาธารณสุขนะคะ สิ่งเหล่านี้รัฐบาลจะเป็นคนบริหารเองทั้งหมดนะคะ ทีนี้มาดูนะคะเศรษฐกิจหลักๆของเราก็คือ ทำอุตสาหกรรมนะคะที่สามารถทำรายได้อย่างมหาศาลให้กับประเทศลาวนั่นก็คือการทำอุตสาหกรรมพลังงานไฟฟ้า นะคะ โครงการผลิตซีเมนต์นะคะและเหล็กเพื่อการส่งออก อ่ะเหมือนที่คุณครูนี้พูดไว้ตั้งแต่ตอนต้นว่า เมื่อมีธรรมชาติที่ยังครบเกือบสมบูรณ์ของลาวนั่นหมายถึงก็ยังมีพลังพลังงานที่มากมายมหาศาลจากธรรมชาติเหล่านั้นที่จะสร้างเม็ดเงินให้กับประเทศลาวนะคะเช่น อุตสาหกรรมไฟฟ้านะคะลาวก็มีการสร้างเขื่อนขึ้นมาเยอะนะคะ แล้วก็การสร้างเขื่อนแต่ละที่เราก็จะผลิตโรงงานไฟฟ้าขึ้นมานะคะ สามารถที่จะส่งขายไฟฟ้าให้กับต่างประเทศได้ หนึ่งในนั้นที่เข้าไปซื้อไฟฟ้าจากลาวก็คือประเทศไทยนะคะในจำนวนหนึ่งประเทศไทยได้ไปซื้อไฟฟ้าจากลาวมาใช้ แล้วก็สอง โครงการผลิตซีเมนต์นะคะซีเมนต์ได้มาจากอะไรได้มาจากเขาหินปูน จะเห็นได้ว่าธรรมชาติเมื่อยังเหลืออยู่เยอะนะคะ จึงเป็นช่องทางในการที่จะ ผลิตซีเมนต์ขึ้นมาเพื่อที่จะนำมาผสมกับทรายกับน้ำและสามารถทำนำไปทำปูนซีเมนต์ใช่ไหมคะนำมาสร้างบ้านทำถนนทำคอนกรีตใช่ไหมคะ และเหล็กเหล็กได้มาจากไหนเหล็กก็คือได้มาจากแร่เหล็กนะคะแร่ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ เนื่องจากธรรมชาติของเรายังไม่ถูกทำลายไปเยอะนะคะจึงยังมีแร่ธรรมชาติเหล่านี้อีกเยอะนะคะทำให้ปัจจุบัน ลาวเป็นที่จับตามองของนักลงทุนต่างชาติอีกหลายๆชาตินะคะเชื่อว่าถ้าโควิดหมดนะคะเศรษฐกิจของเราหรือว่าอุตสาหกรรมของเราอาจจะก้าวหน้าขึ้นมากกว่านี้นะคะ ทีนี้มาดูนะคะทางด้าน เศรษฐกิจอีกอย่างหนึ่งนะคะเราก็ได้มีการส่งเสริมการทำการเกษตรนะคะ และการเกษตรของเราก็ยังมีการอนุรักษ์การเกษตรแบบสมัยเก่าอยู่นะคะคำว่าอนุรักษ์แบบสมัยเก่านั่นหมายถึงยังไม่อนุญาตหรือว่ายังไม่ค่อยนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในทางการเกษตรมากเท่าไหร่นักนะคะแรงงานส่วนใหญ่จึงมาจากคนนะคะ แต่ปัญหาหลักๆของเราเลยทำให้เรามีการ เจริญเติบโตทางเศรษฐกิจช้าเพราะ ประเทศเรายังขาดดุลการค้าและมีการทุจริต ในการดำเนินการทางด้านเศรษฐกิจ และถามว่าทุจริตยังไง เนื่องจากอำนาจสูงสุดอยู่ที่ผู้นำเพียงผู้เดียวนะคะ จึงเป็นไปได้ว่ามันไม่มีการกระจายอำนาจนะคะ จึงเกิดการทุจริตได้ง่ายนะคะ ทีนี้ต่อไปนะคะ มาดูสัญลักษณ์อีกอย่างหนึ่ง เมื่อไปประเทศลาวนะคะ ทุกคนจะต้องได้เห็นสิ่งนี้หรือไปถ่ายรูปกับสิ่งนี้ ภาพนี้มีชื่อว่าประตูชัยนะคะ ประตูชัยของลาวนะคะ ได้รับอิทธิพลมาจากฝรั่งเศสนะคะ เนื่องจากเราเคยเป็นเมืองขึ้นของประเทศฝรั่งเศสนะคะ มีการสร้างสถาปัตยกรรมผสมผสานระหว่างลาวกับฝรั่งเศสนะคะ โดยบริเวณซุ้มประตูนะคะ ซุ้มทางโค้งๆแบบนี้นะคะ จะได้รับอิทธิพลแบบฝรั่งเศส และด้านบนนะคะ ด้านบนที่เป็นพุ่มเป็นพุ่ม อันนี้คืออิทธิพลมาจากประเทศลาวนะคะ หลังคาเด็กๆเห็นสีฟ้าที่คุณครูนี้วงกลมเนาะ สีฟ้าอันนี้คือเป็นจิตรกรรมแบบฝรั่งเศสนะคะ ทีนี้ต่อ ประตูชัยนี้นะคะ สร้างขึ้นเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสอง เพื่อระลึกถึงบรรดา ผู้ที่เสียชีวิตในสงครามการปฏิวัติพรรคคอมมิวนิสต์นะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่มีสงคราม นั่นหมายถึงจะต้องมีผู้เสียชีวิตอีกจำนวนมากนะคะ เพราะฉะนั้นปัจจุบันเรามีกฎหมายมีข้อตกลงระหว่างประเทศนะคะทำให้แต่ละประเทศก็มีการปฏิเสธเรื่องการทำสงครามนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดการสูญเสียมากไปกว่านี้นะคะ ทีนี้ต่อไปคำถามนะคะ ใกล้จะจบแล้วนะคะ ในเรื่องของประเทศลาว เขาถามว่า ฉันเป็นชื่อตำแหน่ง ตำแหน่ง ถ้าตำแหน่งนี้เด็กๆจะต้องนึกไปที่ของบุคคลเลยนะคะ ฉันเป็นชื่อตำแหน่งประมุขของประเทศลาว ฉันคือใคร เด็กเปิดไมค์ได้ ประมุขของประเทศลาวคือใครคะ เมื่อกี้พูดไปแล้ว อ่ะ ใครพอจะจำได้ ใครคะ จำได้ไหม ส้มโอได้ไหม เอิญขวัญได้ไหม ลืมแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะ ประมุขของประเทศลาวคือใคร อ่า ตำแหน่งประมุขของประเทศลาวคือตำแหน่งประธานประเทศนะคะ อ่าทีนี้ตำแหน่งของคนไทยก็คือ หัวหน้ารัฐบาลคือนายกรัฐมนตรีนะคะ แล้วก็มีประมุขคือพระมหากษัตริย์ แต่ลาวเขาไม่มีกษัตริย์นะคะ เขาจึงเป็นประธานประเทศนะคะ ปัจจุบันนะคะ ประธานประเทศชื่อว่านายบุญยังวรจิตนะคะ หรือเรียกว่าท้าวบุญยังวรจิตนะคะ คำนำหน้าของผู้ชายนะคะ ที่เป็นคนลาวเขาจะขึ้นต้นด้วยเท้านะคะ อ่ะส่วนผู้หญิงคำนำหน้าของผู้หญิงก็คือนางนะคะ ทีนี้ต่อไป ฉันเป็นอุตสาหกรรมหลักของประเทศลาวนะคะ เมื่อกี้คุณนี้พูดไปแล้วว่าอุตสาหกรรมหลักของประเทศลาวคืออะไรคะ การสร้างอะไร การทำโรงงานพลังงานไฟฟ้าใช่ไหมคะ ทีนี้ฉันคือ การผลิตไฟฟ้า ถ้าเด็กๆมีเวลาว่างนะคะ ลองศึกษาหาข้อมูลใน Google นะว่า ประเทศลาวมีเขื่อนอยู่ทั้งหมดกี่เขื่อน แล้วเราจะได้ทราบว่า ทำไมลาวสร้างเขื่อนเยอะๆ สร้างขึ้นมาเพื่ออะไร สร้างขึ้นมาเพื่อใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้า แล้วส่งขายยังต่างประเทศ ใช่ไหมคะ ทีนี้ต่อไปนะคะ ทีนี้เขาถามว่าวิถีชีวิตของคนลาวกับคนไทยเหมือนกันไหมหรือแตกต่างกันอย่างไรคำตอบก็คือ ความเหมือนของไทยกับลาวก็คือการแต่งกายของเราปัจจุบันจะคล้ายๆกับไทยนะคะ ผู้หญิงเริ่มหันมาใส่กางเกงเยอะขึ้นเหมือนคนไทยนะคะ บางสำเนียงคล้ายกับภาษาไทยเช่น ภาษาลาว ภาษาของคนลาวกับภาษาอีสานทางภาคเรานะคะ อาหารเหมือนกันนะคะ ข้าวเหนียวเป็นอาหารหลักของคนลาวนะคะคล้ายๆกับอาหารของคนภาคอีสานกับภาคเหนือนะคะ และอีกอย่างประชากรมีการประกอบอาชีพที่เหมือนกัน นั่นก็คืออาชีพเกษตรกรรม นะคะ เราจะแตกต่างกับลาวตรงที่ว่าระบบการปกครองที่ไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็สกุลเงินไม่เหมือนกันนะคะ ทีนี้ต่อไป สรุปนะคะสรุป อ่าอันนี้จะจบสไลด์แล้วนะคะ เมืองหลวงของเราชื่อว่าเมืองเวียงจันทน์นะคะ และลาวเคยเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสนะคะ ต่อไป ปัจจุบันปกครองด้วยระบอบสังคมนิยมคอมมิวนิสต์ นะคะ มีนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้ารัฐบาลนะคะ หรือเรียกว่าเป็นประธานประเทศ ต่อไป ความสำเร็จของเราในเรื่องหนึ่งที่เด่นๆก็คือการยังคงรักษาอนุรักษ์และก็วัฒนธรรมประเพณี นะคะ และ มีการปฏิรูปเศรษฐกิจนะคะ โดยใช้อุตสาหกรรมนะคะ ที่เป็นความโดดเด่นก็คืออุตสาหกรรมพลังงานไฟฟ้า นะคะ อ่ะจบแล้วนะคะ ทีนี้คุณครูนี่ฝากนะคะหนึ่งเรื่องนะคะ ให้เด็กๆไปอ่านเนื้อหาเพิ่มเติมในเรื่องของประเทศกัมพูชา นะคะ เราจะเห็นได้ว่า กัมพูชากับไทยนะคะ ก็ได้รับอิทธิพลของกันและกันมา เยอะเยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็ยาวนานเลยนะคะ ฝากเพียงแค่นี้นะคะ ทีนี้ ในเรื่องของ อะไรนะคะ ในเรื่องของ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวในวันนี้ มีเด็กๆคนไหนสงสัยตรงไหนไหมคะ มีสงสัยไหม เอิญ ส้มโอสงสัยไหมคะ
ไม่อะค่ะ
ไม่ คนอื่นล่ะคะสามคนติดกล้องหนีคุณครูเลยนะคะ มีขวัญชนกมีกิตติภพมีนันทิชานะคะถ้าไม่สงสัยคุณครูนี้จะให้ทำงานโอเคไหมคะ